Cross Touring X เปิดตัวแน่นอนในงาน EICMA Show พฤศจิกายนนี้แน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับ Suzuki GSX-S1000X New 2024 ถ้าเพื่อนๆจำข่าวทดสอบรถที่ยุโรปที่แอด เคยนำเสนอก่อนหน้านี้ได้นะครับ ไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาเปิดตัวแน่นอนครับผม ดูเหมือนว่า Suzuki จะผลิตรถ Crossover ได้โดย ใช้ Grand Tourer นะครับก็คือโมเดลก่อนหน้านี้นะครับ GSX S1000 GT นะครับก็คือภาพรวมใช้เครื่องยนต์นะครับแล้วก็ใช้เฟรม นะครับของ GT นะครับ GSX 1000 GT นะครับ กับรุ่น X นี้แน่นอนนะครับก็คือเหมือนพัฒนา มาเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นั่งสบายขึ้นนะครับเพื่อนๆ ขนาดยางนะครับ 17 นิ้วทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับบังลม ด้านหน้าและด้านข้างจะได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับก็คือชุดแฟริงนะครับออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่มีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดในระดับเดียวกันนะครับระดับเดียวกับตัว GT นั่นเองนะเพื่อนๆอาจจะมีฟังก์ชัน ระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆเข้ามานะครับใหม่กว่ามันก็ต้องดีกว่านะครับรวมถึงตำแหน่งท่าการขับขี่นะครับ เบาะนั่งนะครับที่สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเปิดตัวในงาน EICMA ที่มิลานนะครับอิตาลีนะครับ ในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้แน่นอนนะครับแอดมั่นใจเลยไม่เอาความคิดตัวเองเลยแบบมันต้องเปิดตัวแน่นอนเพราะว่าแอดก็ได้ทำคลิปนะครับทดสอบรุ่น X ตัวนี้ไปแล้วนะครับแอดลงลิงก์ไว้แล้วลองดูได้เลยนะครับ ทรงนี้เลยนะครับทรงเดียวกับทาง นิตยสารนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับเขาได้ทำข่าวล่าสุดณปัจจุบันนี้เลยหน้าคล้ายๆกันเลยนะครับ 9 80% 90% แอดให้เลยครับมาทรงนี้แน่นอนนะครับ Suzuki จากอิตาลีนะครับปล่อยภาพบูธนะครับในงาน EICMA นะครับของบูธ Suzuki นั่นเองนะครับ Suzuki อิตาลีนะครับได้เปิดตัวภาพถ่ายบูธนิทรรศการ ที่งาน EICMA 2023 ที่จะเริ่มต้นขึ้นนี้นะครับ ที่จะเปิดตัวให้เข้าชมนะครับวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็วันที่ 9 นะครับผมมีรถที่ซ่อนอยู่ในผ้าคลุมอย่างน้อย 5 คันนะครับเพื่อนๆแต่ละคันนะครับจะแสดงต่อหน้านะครับ แฟนๆ Suzuki เป็นครั้งแรกของโลกนะครับต้องรอติดตามชมกันนะครับเพื่อนๆคาดว่านะครับเครื่องยนต์ที่ใช้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ GSX S1000 นะครับก็คือบล็อกนี้ใช้ตั้งแต่ GSX S1000 GSX 1000 GT นะครับ โอ้คือแบบมันคุ้มจริงๆนะครับแต่ก็คือเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยแต่ในภาพรวมของรุ่นใหม่เนี่ยมันจะต้องมีอะไรใหม่กว่าแน่นอนนะครับเฟรมอลูมิเนียมนะครับเครื่องยนต์ขนาด 998 cc นะครับได้รับการพัฒนาใหม่นะครับรวมถึงคาตาน่านะครับ Neo Classic นะครับและ Tourer GSX S1000 GT นะครับเปิดตัวแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะครับมี Suzuki 2 รุ่นนะครับในภาคคุมนี้นะครับที่จะพัฒนาเพิ่มเติมนะครับก็คือรุ่นเครื่องยนต์ V-Twin นะครับ Adventure V-Strom นะครับรุ่น 650 แน่นอน V-Strom 650 เนี่ยต้องมีโมเดลเดิมนะครับอาจจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ อาจจะมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับที่จะเปิดตัวในEICMA Show งานนี้นะครับแล้วก็ V-Strom 1050 นะครับ แล้วก็ V-Strom 1050 DE นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมซึ่งปรับปรุงนะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการลุย ทางถนนลูกรังนะครับทางวิบากนั่นเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับ รุ่นใหม่ที่มีชื่อ คร่าวๆว่า GSX S1000X นะครับก็คือรหัสใหม่นี่เองนะครับมีหน้าตามีสไตล์นะครับที่สืบทอดดวงตา2ชั้นนะครับบนล่างนะครับมากับตระกูลเดียวกับ GSX-S นะครับเป็นตา2ชั้นที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Suzuki อยู่แล้วนะครับเป็นต้นฉบับของรถ Tourer นะครับมีอะไร ใหม่ๆบ้างนะครับที่หลุดมาก็จะมีระบบการสะเทือนนะครับที่มีช่วงชักยาวนะครับลุยได้เลยนะผมว่าตัวนี้ลุยได้เลยนะครับทรงลุยเลย นะครับเห็นแล้วก็นึกถึงตัวใหม่นะครับตัว800นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวพันเลยนะครับสามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบ นะครับทางลุยนี่อาจจะต้องไปเปลี่ยนยางหรือเปล่านะครับต้องรอเปิดตัวนะครับ เน้นย้ำเรื่องความสบายของท่านั่งนะครับเพื่อนๆนะครับท่านั่งสบายแฮนด์ยกสูงนะครับจะยืนจะนั่งสบายแน่นอนครับผมชิวยกสูงนะครับกันลมได้ดีนะครับแน่นอนนะครับท่านั่งดี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ รถรูปทรงใหม่ อะไรมันก็ต้องดีทั้งนั้นแหละใช่ไหมครับเพื่อนๆของใหม่นะครับ V-Strom 1050 นะครับรุ่นใหม่นะครับ จะให้พละกำลังแรงม้าถึง106 PS นะครับคู่แข่งอย่างเพื่อนบ้านค่ายเพื่อนบ้านก็คือ Yamaha Tracer GT นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับแล้วก็ V-Rod 1000นะครับ ที่ให้แรงม้ามาถึง120 PH นะครับในขณะที่ S1000 นะครับพื้นฐานของ GSX S ที่มีพละกำลังถึง150 แรงม้าชนะขาดกันเลยนะครับเพื่อนๆในเรื่องของแรงม้า นะครับ มีสายลับในต่างประเทศนะครับ หลาย หลายรายนะครับสายลับนักข่าวนั่นเองนะครับว่ารูปทรงของมันนะครับแน่นอนนะครับจะประกาศเปิดตัวในงาน EICMA ในวันที่ 7 นี้แน่นอนนะครับถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆสำหรับ แฟนๆ Suzuki นะครับ พอในเรื่องของโมเดลผ่านไปเราจะมาลุ้นในเรื่องของราคานะครับ ทางนิตยสารญี่ปุ่นนะครับเขาคาดเดาราคาอยู่ในช่วงราคาประมาณเท่าไหร่ให้เดานะครับ ติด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  1.7 ล้านเยนถึง 1.8 ล้านเยนนะครับ หรือแปลงเป็นเงินไทยนะครับ ให้เพื่อนเดาให้เพื่อนคำนวณในใจนับ 1 3 1 2 3 406,742.02 บาทไทยนะครับ อันนี้เป็นการประเมินราคาคร่าวๆนะครับ ความเป็นไปได้อยู่ที่ 80% ครับเพื่อนๆนะครับ แอดมั่นใจได้เลยว่าเปิดตัวแน่นอนนะครับ แต่ในไทยอันนี้ก็ แอดพูดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน พูดไม่ได้ดีกว่า <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ก็เป็นข่าวสารร้อนๆนะครับ จากอิตาลีนะครับ แล้วก็จากนิตยสารจากทางญี่ปุ่นก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆ แอดตื่นเต้นนิดนึงไม่ได้อัดคลิปนานแล้ว เพราะว่ามรสุมชีวิตทั้งอกหักทั้งไม่สบายป่วยไข้นะครับ ก็เลยไม่มีอารมณ์ทำคลิปกันเลยนะครับ ยังไงถ้าชื่นชอบข่าวสารจากทาง Thailand Motorcycle News ที่แอดดูแลอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ